ครม.มีมาตรการในการช่วยเหลือผู้สูงวัยอายุ 60 ปีขึ้นไป 10 ล้าน 9 แสนคนครับ โดยอนุมัติจัดสรรงบกลางปี 2565 ที่เคยอนุมัติหลักการไปแล้วครับ 8,382 ล้านบาท ในการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษรายละ 100 ถึง 250 บาทต่อคนต่อเดือนตามช่วงอายุภายในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ เพื่อบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจเป็นระยะเวลา 6 เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 และสำหรับผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ 4 กลุ่มนะครับ ประกอบไปด้วยดังต่อไปนี้ 1. อายุ 60-69 ปีจำนวน 6,500,000 คน อัตราเงินช่วยเหลือ 100 บาทต่อคนต่อเดือน 2. อายุ 70-79 ปีจำนวน 3 ล้านคน อัตราเงินช่วยเหลือ 150 บาทต่อคนต่อเดือน 3. อายุ 80-89 ปีจำนวน 1,200,000 คน อัตราเงินช่วยเหลือ 200 บาทต่อคนต่อเดือน และ 4. อายุ 90 ปีขึ้นไปจำนวน 190,000 คน อัตราเงินช่วยเหลือ 250 บาทต่อคนต่อเดือนครับ ทั้งนี้แผนการจ่ายเงินครั้งแรกกำหนดงวดที่ 1 ในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ครับ โดยเป็นการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษครั้งเดียวสำหรับ 4 เดือนครับ คือเมษา พฤษภา มิถุนา และกรกฎาคม และสำหรับครั้งที่ 2 ครับในวันที่ 19 สิงหาคมสำหรับของเดือนสิงหาคมครับ และครั้งที่ 3 ในวันที่ 19 กันยายนสำหรับของเดือนกันยายนครับ โดยวิธีการดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษให้กับผู้สูงอายุนะครับ จะดำเนินการทั้งแบบการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร โดยกรมบัญชีกลาง และการจ่ายเงินสดให้กับผู้สูงอายุครับ โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา เร็วไวเข้าใจง่าย สวท.ขอบอก